เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าการกินน้ำตาลเข้าไปเหมือนพี่จะสดชื่นขึ้น ถูกต้อง มันเป็นแบบนี้พี่ดูกราฟนะ เวลาเรากินอาหารนะ กินอาหารเข้าไปใช่ไหมสมมติว่าพี่กินน้ำหวานเข้าไปปุ๊บ
ครับ
มันจะน้ำตาลมันจะพุ่งในกระแสเลือดเราแบบนี้ พอพุ่งขึ้นไปปุ๊บ พอมันพุ่งขึ้นสูงก็จะตกลงต่ำเหมือนกัน ทีเนี้ยมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนอินซูลินก็จะหลั่งขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่มันขึ้นไม่ลง
ฮอร์โมนตัวนี้เขาเรียกว่าฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งจะทำหน้าที่ในการปรับเลือดของพี่เนี่ยไม่ให้น้ำตาลเนี่ยมันไปวิ่งไปสู่อวัยวะส่วนอื่น
ซึ่ง อินซูลินตัวนี้เราก็ใช้ในสำหรับผู้ป่วยเบาหวานอยู่ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องพี่มีความรู้ดีมาก
อ่า
การกินของพี่ สิ่งที่พี่กินน่ะก็คือว่าพี่กินน่ะถูกแล้ว
ครับ
แต่มันเกินไปหน่อย
มันเกิน มันจะไปเป็นน้ำตาลสะสม
<laughs> ถูก
มันทำให้สะสม
ถือว่า ถูกต้อง
ไม่ลง
อันนี้หนูขออนุญาตเอาความรู้เนี่ยไปแบ่งปันคนอื่นด้วยนะ
ครับ ครับ
เช้าเนี่ย พี่กินกาแฟหรือกินอะไรคะ
กาแฟ ไม่ค่อยได้กินหรอกฮะแต่
พี่กินข้าวกับอะไร
กินข้าวก็คือกับข้าวปกติทั่วไปมีทั้งต้มยำแกงหรือว่าน้ำพริก
โอเค พี่กินข้าวกี่
ของทอดของมันมีมันก็มีหมด
พี่กินข้าวเยอะไหม
ทุกอย่าง กินข้าวเยอะไหมโดยเฉลี่ยจานหนึ่งดีกว่าช่วงนี้เพราะว่าเป็นกรดไหลย้อน
จานหนึ่งกี่ทัพพี
อ่า ก็คือสองทัพพีไม่ขาด
โอเค ปรับใหม่พี่
ครับ
เช้าพี่จะกินข้าวก็ได้ แต่พี่ให้จัดจานแบบนี้เอา2 1 1เอาไม่กลม <laughs> 2คืออะไร ผัก2ส่วน โปรตีน1ส่วน โปรตีนก็แปลว่าเนื้อ ไข่ ไก่หมู
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าพี่เป็นกรดไหลย้อนพี่งดเนื้อก่อน เพราะว่ามันจะย่อยยาก ต่อมาก็เป็นคาร์โบไฮเดรต
ครับ
ข้าวเนี่ยแค่1ส่วนพอ ให้พี่ปรับแบบนี้ ถ้าพี่ปรับแบบนี้มันจะทำให้การอิ่มนาน แล้วที่สำคัญนะ พอพี่กินเสร็จเช้าใช่ไหม พี่ก็ต้องกินเที่ยงเนี่ยใช่ไหม เที่ยงเนี่ยเว้นระหว่างเนี้ยพี่จะต้องไม่กินอะไร ก็คือเราจะไม่กินอะไรจุกจิก เพราะถ้าเกิดกินจุกจิกอินซูลินก็หลั่งอีกหลั่งอีกน้ำตาลก็พุ่งอีกให้พี่ปรับใหม่ให้กินเช้า
พอไม่มีกลางวันปุ๊บ ครับ
เที่ยงแล้วก็เย็น ปรับเวลาตัวเอง